หากขาดพวกฉันแล้วพวกเธอจะต้องเสียใจ ผีเสื้อและแมลงต่างๆนั้นล้วนมีคุณประโยชน์ต่อระบบนิเวศอย่างมากมายมหาศาล จนกล่าวได้ว่าหากขาดซึ่งแมลง โลกนี้ก็คงจะอยู่ไม่ได้ มวลหมู่แมลงกำลังหายไปอย่างรวดเร็ว และนั่นก็อาจหมายถึงหายนะของคนเราด้วยนั่นเอง ผีเสื้อทั่วโลกนั้นลดลง และในภูสิงห์บ้านเราผีเสื้อก็ลดลงด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะปีนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าปีที่แล้วมีให้เห็นกันมากมาย ซึ่งก็อาจสืบเนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย ปีนี้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล จึงอาจทำให้ปริมาณของผีเสื้อนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตามปกติแล้วช่วงนี้ที่พระลานตาปาด น้ำตกห้วยสวาย แล้วก็ลานหินต่างๆนะครับ จะมีผีเสื้อเยอะ แต่ปีนี้ โดยเฉพาะอย่างที่ห้วยสวายที่ผมไปมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว ทางเข้าไปหน่วยพิทักษ์ป่า ก็พอพบเห็นได้บ้างนะครับ แต่ไม่มาก แต่พอเดินเข้าไปยังน้ำตกนั้น ยังไม่พบเห็นผีเสื้อเป็นกลุ่มใหญ่ๆ เหมือนกับปีที่แล้ว เรามาดูข้อมูลกันครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งผมนำข้อมูลมาจากหนังสือ National Geographic ฉบับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เกี่ยวกับแมลงและก็ผีเสื้อที่ทั่วโลกเขาสำรวจกัน การศึกษาผีเสื้อในเนเธอร์แลนด์พบว่าตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ผีเสื้อลดจำนวนลงเกือบร้อยละ แปดสิบห้า ขณะที่การศึกษาแมลงชีปะขาวทางตอนบนของเขตมิดเวสต์ในสหรัฐพบว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบสอง ประชากรชีปะขาวลดลงมากกว่าครึ่ง แล้วก็ในเยอรมันนักวิจัยทีมที่สองยืนยันผลสำรวจของคาเฟล พวกเขาพบว่าตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเจ็ด จำนวนชนิดพันธุ์ของแมลงในทุ่งหญ้าและผืนป่าของประเทศลดลงมากกว่าร้อยละ สามสิบ โดยมีการเก็บตัวอย่างซ้ำหลายครั้งหลายร้อยจุดของพื้นที่คุ้มครองที่ตั้งอยู่ห่างกันสามแห่ง ก็น่าตกใจนะครับ คนทั้งหลายมักนิยมชมชอบผีเสื้อแล้วก็ชิงชังยุง แต่กับแมลงส่วนใหญ่เรากลับเพิกเฉย แมลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลก มากเสียจนนักวิทยาศาสตร์ยังพยายามค้นหาว่ายังมีชนิดต่างๆอีกมากมายขนาดไหน มีแมลงที่ได้รับการตั้งชื่อแล้วประมาณหนึ่งล้านชนิดพันธุ์ แต่เห็นตรงกันว่ายังมีแมลงอีกมากมายที่ยังไม่ถูกค้นพบ ซึ่งจากการประเมินเมื่อไม่นานมานี้คาดว่ามีประมาณสี่ล้านชนิด ความสำคัญของแมลงนะครับ ขณะที่ประชากรแมลงบางชนิดลดลงอย่างรวดเร็ว นักวิทยาศาสตร์กำลังเร่งทำความเข้าใจว่าเป็นเพราะเหตุใด จะใช่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สารกำจัดศัตรูพืช การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยแก่เรือกสวนไร่นา แล้วก็การขยายตัวของเมืองหรือไม่ นอกจากนี้ยังเร่งจำแนกชนิดที่ยังไม่ทราบอีกมากมาย ก่อนที่พวกมันจะสูญสิ้นไปด้วย แมลงทุกชนิดเป็นฟันเฟืองน้อยๆในเครื่องจักรนิเวศ ผลของความพยายามเล็กๆของแมลงแต่ละตัว รวมกันเป็นประโยชน์มหาศาลต่อชีวิตบนโลก แมลงนะครับ มีประโยชน์คือ หนึ่ง ผู้เป็นอาหาร เป็นอาหารกับคน แล้วก็เป็นอาหารกับสัตว์ต่างๆด้วย โดยเฉพาะนกนะครับ แล้วก็เป็นผู้ย่อยสลาย แมลงกินของเสีย ปลดปล่อยสารอาหารสู่ระบบนิเวศนะครับ มิฉะนั้นสารอาหารก็จะค้างอยู่ในมูลสัตว์ แล้วก็จะเป็นตัวควบคุมศัตรูพืชด้วยนะครับ แมลงตัวห้ำนับเป็นยากำจัดศัตรูพืชชนิดไร้สารเคมี ด้วยการกินศัตรูพืชที่คุกคามพืชผล แมลงตัวห้ำจึงลดค่าใช้จ่ายในการควบคุมศัตรูพืช และก็เพิ่มผลผลิตช่วยอุตสาหกรรมการเกษตร ประหยัดเงินนับพันล้านดอลลาร์ แล้วก็เป็นนักผสมเกสรครับ สัตว์ที่ช่วยผสมเกสรส่วนใหญ่เป็นแมลง โดยรวมแล้วอาหารหนึ่งคำจากสามคำที่มนุษย์กิน ต้องพึ่งพาการผสมเกสรด้วยสัตว์ ในกระบวนการผลิต แล้วก็เป็นวิศวกรธรณี ปลวกและมดสามารถเปลี่ยนแปลงดินในสภาพภูมิอากาศ ร้อนและแห้ง การขุดอุโมงค์ของปลวกเติมอากาศในพื้นดินแข็งๆนะครับ แล้วก็ช่วยในการเก็บกักน้ำอีกด้วยครับ ซึ่งนี่ก็คือประโยชน์ของแมลงต่างๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ จะทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ หันมาใส่ใจสนใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้างคอมภูสิงห์สวัสดีครับ